<laughs> option เยอะ เล่นบ่อยังต้องมีเรืออีกอะ เดี๋ยว ทำอะไรครับ
เรากำลังขึ้นเรือ
ขึ้นเรือ
เรืออยู่นี่แล้วก็จะนอน
เรือโบ๊ทอะนะ
ว้าวเกือบ
เดี๋ยวมันจะหงายตกน้ำหรอก
ว้าวว้าว ถ้าตกลงไปโดน Baby Shark กินแน่
โดน Baby Shark กิน
ๆแล้วต้องอยู่บนเรือปุ๊บประคอง อย่าให้ตกเห็นไหม Baby Shark ตัวสีเขียวนี่ไง
ระวัง หงายท้องลงไปลูก
Baby Shark เนี่ย
อ๋อตัวเขียวนี่คือ Baby Shark เหรอ เฮ้ยมันแอบอยู่ใต้เรือดิ
เฮ้ย แสดงว่าเขานอนอยู่
ใช่อ่ะ
ใช่
ระวังหงายท้องไปนะลูก
นอน อะ
ระวังหงายท้องลงไปนู่นอ่ะ กดไลค์ดิ
ก็เลยกดแชร์ด้วยนะว้ายว้ายว้าย
บ๊ายบายด้วย
บายบายเฮ้ยเห็นเฮ้ยเฮ้ย